สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่หยกเจ้าแม่รถบรรทุกอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้หยกมาพร้อมกับรถทุเรียนสุดพรีเมียมคันนี้กันค่ะ เป็นของคุณอาร์มนะคะ ในทีมงานสวนทุเรียนเสี่ยพร ก็ขอขอบพระคุณลูกค้ามากนะคะ ที่ไว้ใจให้อู่วันชัยการช่างของเราดูแล ส่วนน้องคนนี้จะพรีเมียมขนาดไหน เชิญทุกท่านไปรับชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ การตกแต่งหัวรถคันนี้นะคะ จะแต่งเต็มโครเมียมพร้อมกุสแตนเลสลาย VIP เต็มหัวรถเลยค่ะ ยกเว้นตัวกระจังหน้านะคะ ลูกค้ารับชิ้นเดิมของฮีโน่ค่ะ และเรายังมีกันชนยื่นย้ำนะคะ พร้อมตะแกรงไฟหน้าป้องกันเศษหินเศษดินมากระเด็นใส่รถของท่านค่ะ ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ ทุกท่าน เรายังมีชายล่างกันชนแบบเหลี่ยมนะคะ เป็นงาน handmade ของอู่วันชัยการช่างค่ะ ป้ายทะเบียนนะคะ เป็นไฟสีเขียวค่ะ และเมื่อพูดถึงงานเหลี่ยมนะคะ จะลืมไม่ได้เลยค่ะ กับบันไดข้างหัวเก๋งแบบเหลี่ยม ซึ่งตีโลโก้ VC หรืออู่วันชัยการช่างเช่นกันค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะ จะติดสติกเกอร์วันชัยสวยครบจบที่เราพร้อมเบอร์ติดต่อค่ะ และที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ น้องปลาคาร์ฟพ่นน้ำคนนี้ของเราค่ะ ถูกออกแบบตามหลักฮวงจุ้ยนะคะ ค้าขายร่ำรวย ขับขี่ปลอดภัยเฮงๆกันทุกท่านเลยค่ะ คันนี้นะคะถือว่าพิเศษมากงาน handmade เกือบทั้งคันเลยนะคะ ทุกท่าน ขากระจกนะคะ เป็นแบบอ้วนผอมค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นงาน handmade ที่อู่วันชัยทำเองเช่นกันค่ะ ด้านคนขับนะคะ บอกเลยว่าถูกออกแบบมาได้สวยงามมากนะคะสำหรับขากระจกคู่นี้ อ่อนช้อยสวยงาม มีความโค้งมนนะคะ เรียกได้ว่ามองแล้วคลาสสิกสุดๆไปเลยค่ะ ส่วนสเปคกระบะคันนี้นะคะ เป็นอลูมิเนียมรั้วสแตนเลสกว้าง2เมตร40 ยาว5เมตร60 สูง 2 เมตร และการตกแต่งด้านข้างนะคะ ก็จะมีกันมอเตอร์ไซค์แบบเหลี่ยม รองรับกฎหมายขนส่งในอนาคตค่ะ กุสแตนเลสที่ถังน้ำมันลายเกล็ดปลาค่ะ ด้านท้ายตัวรถนะคะ ก็จะมีไฟท้ายตัว C พร้อมสะท้อนแสง สวยงามวิ้งวิ้งไปเลยค่ะ ความพิเศษของน้องคนนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ทุกท่าน ความพิเศษของน้องคนนี้เลยค่ะ คือภายในกระบะคันนี้นั่นเองค่ะ เพราะภายในของน้องเขานะคะ ถูกกุสแตนเลสทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแผงทึบนะคะกุสแตนเลส เสากุสแตนเลส และโซ่เป็นสแตนเลสแท้ทั้งคันค่ะ เรียกได้ว่าพรีเมียมสุดๆไปเลยค่ะคันนี้ ลูกค้าแจ้งว่าการทำแบบนี้นะคะ ง่ายต่อการทำความสะอาดรถบรรทุกของเขาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถในทีมงานสวนทุเรียนเสี่ยพรคันนี้ ก็หากใครถูกใจในความพรีเมียมของน้องคนนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หยกด้วยนะคะ วันนี้หยกต้องขอลาไปเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ